สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าสุดยอดของวงการพระเครื่องในยุค 4G เนี่ยนะครับ หนังสือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน โดยการจัดพิมพ์โดยอาจารย์อารามเริงฤทธิ์ ผู้อำนวยการและประธานและผู้อำนวยการสถาบันพระแท้สมเด็จโต วันนี้เราจะมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนผู้สืบทอดอีกคนหนึ่ง คุณธนบดีเริงฤทธิ์ วันนี้เราจะมาคุยกันประเด็นว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันสามารถช่วยตรวจสอบพระเครื่องได้ยังไง โดยเฉพาะพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อาจารย์อารามครับ
ครับ
เราใช้ตรวจสอบได้ยังไงครับ ตรงๆเลย
ตรวจสอบได้เพราะว่ามันเป็นโลหะนะฮะ
ครับ
คำว่าโลหะเนี้ยมันจะใช้ในอุตสาหกรรม
ครับ
ส่วนใหญ่นะฮะเสร็จแล้ว
ครับ
พระหลวงพ่อเงินก็ใช้โลหะผสม
ครับ
เพราะนั้นเครื่องมือทางเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทางใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยเราสามารถที่จะ มาดูวิเคราะห์วิจัยของพระโลหะผสมได้เลย
ครับ
นั่นคือเทคโนโลยีสมัยใหม่
ไม่ว่าจะเป็นโลหะยุคไหน ยุคอดีตปัจจุบันเราสามารถวิจัยได้หมด
ได้หมดครับ
ครับ
แยกได้เลย
ครับ ในกรณีหลวงพ่อเงินเนี่ยเราตรวจอะไรบ้าง
ในหลวงพ่อเงินเนี่ยนะในหลักของวิทยาศาสตร์ของเรานะจากการวิจัยเนี่ย
ครับ
หนึ่งเราจะตรวจความเก่า
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วเราก็จะตรวจ ค่าเคมีในองค์พระ
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วเราก็ตรวจทางกายภาพ นะครับแล้วก็ตรวจ7ข้อบกพร่อง ของการหล่อโบราณที่จะต้องมี
ครับ
ที่ต้องเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ส่วนประกอบอย่างอื่นเช่น เครื่องมืออื่น นะฮะที่เรามีเช่น ตัวนี้ ก็ได้
อะไรตัวนี้
เป็นพื้นฐาน <laughs> แม่เหล็ก
แม่เหล็ก
ตัวนี้ก็เป็นพื้นฐานอันหนึ่ง
คือแม่เหล็กเนี่ยสามารถตรวจสอบหลวงพ่อเงินได้ยังไงเราเอาฟังนิดหนึ่งครับอาจารย์
มันดูดติดกับดูดไม่ติดนะครับ
คนบางคลานยุคเก่าเล่นอยู่ติด
ครับ ก็มันมีแร่เหล็กอยู่ในนั้น แร่เหล็กนี้ก็ มันผสมอยู่ในการหล่อครับ แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันมาจากแหล่งบ่อไหนแต่ว่ามันมีแร่เหล็กอยู่ในองค์พระ
ครับ ครับ
ก็เลยดูดติด
ครับ
มีนิกเกิลอยู่ในองค์พระดูดติดครับ
ครับ
นั่นแหละคือการที่มันดูดติดครับ
ครับผม พี่ธนบดีครับ ในฐานะจบอะไรมา
จบวิศวะอุตสาหการครับพี่ครับ
มามีส่วนร่วมในการตรวจสอบพระได้เจ๋งขนาดไหน
ก็จริงๆมันเฉพาะโดยเฉพาะพระโลหะนะครับพี่
ครับ
ก็คือพระโลหะเนี่ยในแง่ของการแยกทาง วิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมันดูค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ใช้เครื่องโปรไฟล์เนี่ยในการตรวจเช็คเกณฑ์โลหะอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการวัดขนาดมิติมันหรือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าดูเนื้อเกรนขยายของมัน
ครับ
ซึ่งปกติถ้ากล้องธรรมดาของเราเนี่ยถึงแม้ว่าอย่างกล้องตัวนี้ครับกำลังขยายประมาณไม่เกิน500เท่าใช่ไหมฮะ
ครับ
เวลาเราดูเกณฑ์ขยายของเนื้อโลหะเนี่ย เราก็จะดูเป็นกายภาพซะส่วนใหญ่
ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปในเครื่องที่มันใหญ่กว่า
ไอ้เครื่องตัวนู้นที่ติดตั้งมาเนี่ยจะคืออะไรครับอธิบายนิดนึง
ครับ อ๋อครับไอตัวนี้มันเป็นเครื่องโปรไฟล์ที่ปกติในทางอุตสาหกรรมเนี่ยจะใช้วิธีการส่องขยายวัดเนื้อโลหะเนื้อโลหะหมายถึงว่าในแง่ของ
ครับ
ขนาดมิติมันนะครับแล้วก็เกณฑ์โลหะเบื้องต้น
ครับ ครับ ครับ
ว่าการหล่อเนี่ยมันเข้ากันไหม
ครับ
ในเนื้อโลหะเนี่ยมันเข้ากันไหมหรือว่าการหล่อเนี่ยมีลักษณะเจ็ดข้อบกพร่องที่อาจารย์อารามเคยได้พูดไว้ก็คือว่า มีการลักษณะของความไม่เขาเรียกว่าเป็นข้อเสียของการหล่อนะฮะ
ครับ
มันต้องตรวจสอบด้วย
ข้อบกพร่องข้อด้อย
ข้อบกพร่อง
ข้อบกพร่องของข้อด้อย
ใช่ใช่ครับแต่ว่าสำหรับพระหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นข้อดี
ครับ
ที่เราจะมองได้ว่าเป็นการหล่อโบราณ
ครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ในการตรวจทั่วไปเนี่ยเราก็จะมองว่าในแง่ของโลหะทางวิศวกรรมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองเกรนแล้วหรือว่าเรามองตัวการวัดขนาดมิติแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่ดีเนี่ยมันก็ต้อง eject ชิ้นงานทิ้ง นะครับอันนี้คือในแง่ของการตรวจสอบ
ในแง่อุตสาหกรรมเนี่ยเขาต้อง
ใช่ครับ
คัดเลือกชิ้นงานที่สมบูรณ์
ใช่ครับผม
แต่ในแง่หล่องานหล่อพระผลงานที่ไม่สมบูรณ์กลายเป็นตำหนิที่ดี
ครับผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เป็นข้อดีเป็นข้อดี ของการหล่อโบราณเราใช้ทางข้อเสียของทางวิศวกรรมในโรงงาน
ครับ ครับ
มาเป็นข้อดีในการแยก
ครับ
พระรูปหล่อ
ครับ
พระรูปหล่อ
ก็เป็นโลหะครับ
ส่วนการวิเคราะห์ที่มันลึกกว่านั้นนะฮะพี่ก็คือว่าถ้าเราใช้กล้องแบบทางกระทรวงใช้อย่างเงี้ยนะครับที่เป็นพวกสถาบันราชการใช้เนี่ยอันนั้นก็จะยิ่งมองละเอียดขึ้นซึ่งในหนังสือเนี่ยผมก็ใส่รูปไว้ให้ดูแล้วแหละว่าเวลาขยายประมาณหลายๆร้อยเท่าเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงในรูปเกณฑ์โลหะครับ
ครับ พี่ธนบดีครับ
ครับ
มันมีการใช้เทคโนโลยีระดับอะตอมนี่มันขนาดนี้มันสามารถทำได้เหรอ
ได้ครับพี่แต่เพียงแต่ว่า
อันนั้นอย่างกับเครื่องเซมระบบเซมที่เขาคงเคย
ใช่ครับ
ครับ
มันใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าเราจะมองยากขึ้นคือคนทั่วไปมันจะมองไม่ค่อยออก
คนที่ศึกษาจะดูจะเป็นเรื่องที่ดี
ใช่คนที่ศึกษาเป็นเรื่องที่ดีแต่สำหรับคนที่มองทั่วไปมันก็มองยากพี่เพราะว่ามันต้องวิเคราะห์กันแบบเรียกว่า
ครับ
มันไม่มันก็อาจจะเกินความจำเป็นสำหรับการใช้ เราดูพระนะฮะ
ไว้วิเคราะห์ต้นแบบไว้องค์นึง
อ๋อ
ว่าของแท้มันมีอะตอมเป็นยังไง
ครับเนื่องจากว่าอย่างนี้ฮะพี่
ครับ
ในหนังสือเนี่ยเราก็อาจจะมีเขียนไว้ส่วนหนึ่งด้วยแล้วล่ะว่า
ครับ
ในแง่ของการหล่อโบราณเนี่ย ถ้ามองในแง่ของทางวิศวกรรมเนี่ยมันเป็นลักษณะของการหล่อระบบเปิด
ครับ
ระบบเปิดก็คือว่าเราไม่ได้ควบคุมการหล่อโดยใช้
ไม่ได้ควบคุมอุณหภูมิไม่ได้ควบอะไรเลย
ใช่ครับพี่ใช่ครับดังนั้นเนี่ยแน่นอนนะพี่ว่ามันจะตกไปอยู่ในเจ็ดข้อบกพร่องที่อาจารย์หลังเขียนก็คือว่ามันออกมามันจะไม่สมบูรณ์เสมอด
ครับ คัรับ
งนั้นถึงเราจะไปขยายเกณฑ์ดูเนี่ยการหล่อของมันก็ยิ่งไม่ค่อยเหมือนกันด้วยพี่เพราะว่ามันเป็นระบบเปิดครับผม
ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์ครับ7ข้อบกพร่องมีอะไรบ้างครับพูดคร่าวๆไอ้7ข้อบกพร่องเนี่ยครับถ้าทางโรงงานเนี่ยคุณต้องคัดพระนี้ทิ้งไป
การหล่อเนี่ยมันใช้โลหะ ตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะผสมกันที่มันเป็นทองเหลือง แล้วก็การเกิดรอยร้าวต่างๆรอยแตก นี่นะฮะคือหัวข้อใหญ่ๆที่เกิดขึ้นใน ในองค์พระรูปหล่อโบราณ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยในฐานะนักวิศวกรเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเป็นเชิงช่างพระองค์นี้ใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้ก็ทิ้ง
ทิ้งครับพี่
ต้องทิ้งเลย
ครับต้องทิ้ง
ต้องทิ้งเลยทางวิศวะ
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มานะครับพี่ว่าจริงๆแล้วพระ หลวงพ่อเงินเนี่ย ความเป็นจริงเนี่ยเราก็มักจะดูว่าพุทธศิลป์ของท่านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากว่ามันจะเกิดจุดบกพร่องเจ็ดข้อบกพร่องที่อาจารย์นารามแจ้งไปแล้วเนี่ย
ครับ
ในแง่ของความสวยงามพุทธศิลป์เนี่ย ก็ต้องดูด้วยนะครับเพราะว่าในโบราณเนี่ยเขามองการบกพร่องในการหล่อมันเป็นเรื่องปกติเพราะมันต้องเกิดเนื่องจากว่ามันเป็นการหล่อระบบเปิด
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าในแง่ว่าพระที่ไม่ได้รูปเลยเนี่ยเช่นออกมาเป็นรูปเป็นก้อนก้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะความจริงก็คือช่างในสมัยโบราณผมเชื่อว่าท่านต้องทิ้ง
ครับ ต้องทิ้ง
ครับพระแบบนี้คือมันเป็นข้อบกพร่องที่ใหญ่มาก
อ๋อ
สำหรับ
ข้อ
โบราณนะฮะ
อันนี้ข้อบกพร่องที่เราเห็นนี่คือข้อบกพร่องที่พอรับได้
พอรับได้ครับในแง่ของว่าในมุมมองของปัจจุบันเรานะฮะแต่ว่าในแง่ของเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยมันอีเจกตั้งแต่ข้อแรกเลยครับ <laughs> มีข้อเดียวก็ต้องออกเลยครับ
ครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้พอเทคโนโลยีเนี่ยได้ขึ้นพระต้องออกมาสวยแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นการหล่อแบบสมัยใหม่ใช้เครื่องมือหล่อใหม่เนี่ย
อ่า อ่า
มันจะออกมาสวยผิวเรียบทุกอย่างตึงหมดจะไม่มีเจ็ดข้อบกพร่องอันนี้เกิดขึ้นในองค์พระเลย
โอเคถ้าผมหล่อโบราณในยุคนี้จะมีข้อเจ็บบกพร่องนี้ไหม
ถ้าทำแบบ
ถ้าผมอะผมหล่อพระหลวงพ่อเงินแบบโบราณเลยจะมีพบเจ็ดข้อบกพร่องนี้ไหม
มี
อ่า
ถ้าทำแบบโบราณองค์ความรู้แบบโบราณนะฮะ
ครับ
มี
อ่า
แน่นอน
แต่องค์ความรู้แบบโบราณมันกลับมีการพัฒนาให้หล่อได้สมบูรณ์ขึ้น
หล่อสมบูรณ์ขึ้นก็คือเรามาใช้การหล่อสมัยใหม่
ไปผสมกับสมมติว่าผมทำหล่อโบราณ
ครับ
แต่ผมใช้วิธีสมัยใหม่ไปหล่อโบราณมันจะสวยกว่าโบราณทำ
ก็น่าจะเป็นไปได้นะ
เออเพราะว่าไม่ใช่เพราะความร้อนของเหล็กเพราะอะไรส่วน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ผสม
ใช่มันควบคุมได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ ก็คือแทนที่จะเผาด้วยระบบเปิดธรรมดาใช่ไหมพี่แล้วก็เป็นระบบเปิดเหมือนกันหรือระบบปิดก็ได้
อ่ะ ครับ
แล้วเราก็ใช้พวก burner แก๊สใช้อะไรพวกนี้เนี่ยเผาครับแล้วก็คุมอุณหภูมิใช่ไหมพี่
อ่า ครับ ครับ
ก็น่าจะดีกว่านะครับน่าจะดีกว่าสมัยอดีตถึงแม้จะเป็นการหล่อแบบโบราณ
ครับ
ครับแต่เพียงแต่ว่าไฟมันจะคนละอย่าง
อาจารย์ ในการศึกษาหล่อแบบโบราณมันมีเสน่ห์ตรงไหน
ชื่อเสน่ห์โบราณหนึ่งมันเป็นองค์ความรู้ของ
คนยุคนั้น
คนยุคโบราณครับ
ครับ
เสร็จแล้วมันหล่อง่าย
ครับ
มันไม่ต้องใช้เทคโนโลยีแบบสมัยใหม่เข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็เลยถึงมีการหล่อแบบเบ้าทุบ
ครับ
แบบมีช่อ
ครับ
นั่นคือแบบโบราณแท้ๆเลยเป็นองค์ความรู้ของชาวบ้าน
ครับ ครับ
แต่พอเรามาใช้วิชาการจับณสมัยนี้เนี่ย
เอาวิชาการจับไปจับงานในอดีต
ยักฮะไปจับในงานอดีต
ครับผม
เราก็ถือว่าทางวิศวกรรมก็คือพระเนี่ยคือเสียหายแน่นอน
ครับ
แต่ว่าบังเอิญว่าความเสียหายข้อบกพร่องของพระในอดีตนั้นนะกลับมาเป็นพระแท้ในปัจจุบัน
ทำให้เป็นข้อสังเกตว่าเป็นพระแท้ในปัจจุบัน
ใช่เป็นพระแท้ในปัจจุบันเลย
โอเคอาจารย์ยกตัวอย่างว่าใน7ข้อเนี่ยถ้ามีครบ1ข้อหรือ3ข้อนี่เจ๋งเลย
ครับแท้เลยแน่นอน
ครับ
นี่คือแท้ในลักษณะของวิทยาศาสตร์ที่เราพิสูจน์ออกมานะ
ครับ
แต่ที่นี้เราก็ต้องมาดูเนื้ออีกทีหนึ่งว่า
ครับ
คุณมาทำสมัยใหม่ สมมติว่าคุณทำณวันนี้แต่ว่าใช้แบบวิธีการหล่อโบราณมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนหล่อโบราณใช่ไหมแต่เนื้อมันไม่ไปเพราะมันยังไม่ถูกกับ
คุณ เอ้ย ผมครับ ไม่ไป
ทางอุณหภูมิอากาศความชื้น
ครับ
นะฮะและกรดด่างในอากาศที่มันจะเปลี่ยนผิวสีอะไรต่างๆพวกนี้ดู
คุณท็อปครับไอตัวสารหนูเนี่ย
ครับ
มันจะพบไหม
มันก็พบได้เหมือนกันนะครับพี่เพราะว่า
ตัวสารหนูนี่เขาใช้ไปทำไปอะไรในการหล่อโลหะหรือประสาน
คือจริงๆมันเหมือนที่พี่ว่านะครับก็คือประมาณประสานนี่แหละฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันอยู่ในธาตุนี่แหละครับปกติมันจะอยู่ในธาตุที่เขาเอามาหล่อนั่นแหละ
ครับ ครับ ที่ผมพูดถึงเรื่องสารหนูเนี่ยนะครับ หล่อโบราณนะครับหรือหล่อก่อนพ.ศ. 2ก่อนประกาศยกเลิกใช้สารหนูนะครับ
ครับ
จะมีแต่เป็นระดับไม่อันตราย
ครับ ใช่ครับ
ทุกวันนี้ไม่มีแล้วใน
ครับ
เนาะอาจารย์ทำไมเขาถึงสารหนูมันเป็นอันตรายมากไหม
ก็คำว่าสารหนูเนี่ยนะฮะมัน ก็เป็นอันตราย
เป็นสารก่อมะเร็ง
ครับสารก่อมะเร็งแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้เอามาใช้ในโลหะยกเว้นมันปนเปื้อน
ครับผม ครับ
ที่มันมีอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสารเจือปน
ครับผม
มันปนเข้าไปก็เลยมีสารหนูเข้าไป แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องการสารตัวนี้หรอก
ครับ
แต่ในโลหะ
ในการหล่อโลหะเราใช้สารหนูในการให้มันผสมกัน
มัน
ในยุคก่อน
ในยุคก่อนก็จะใช้พวกตะกั่วด้วย นะฮะใช้ตะกั่วใช้พวกดีบุกด้วยพวกนี้ทำให้การหล่อง่าย
ครับ
สมเข้าไป
ปัจจุบันเขาคัดแล้วไงพี่เขา
แต่ เขามีวิธีการหล่อที่ดีแล้ว
ใช่เขาคัดพวกนี้ออกหมดเลย
ไอสารที่เป็นอันตรายออกแต่จริงๆแล้วพระที่มีสารหนูไม่ได้เป็นอันตรายนะครับมันน้อยนิด
ครับ ใช่ฮะ
มันเป็นส่วนผสมที่น้อยนิด
ครับ
ใช่ครับ
บังเอิญว่าทองเหลืองเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
ถ้าโลหะของพวกเงินที่ใช้โลหะผสมเนี่ยมันเป็นทองเหลือง
ครับ
เป็นทองเหลืองเลยก็คือ สารโลหะสองชนิดผสมกันนะฮะพูดง่ายๆว่าทองแดงกับสังกะสีเนี่ยตัวหลักของมัน
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นพวกนี้มันจะไม่เป็นสิ่งอันตราย กับมนุษย์และสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ นี่นะครับไหน แนะนำหนังสือเล่มนี้หน่อยนะครับทุกอย่างที่พูดมามีในหนังสือเล่มนี้ยังไงครับอาจารย์
ทุกอย่างที่พูดมานะฮะเกี่ยวกับ ในหนังสือเล่มนี้เราจะบอกได้เลยว่าในทางวิทยาศาสตร์เราวิเคราะห์โลหะมานะฮะทำการวิจัยมาเราก็จะ บอกได้เลยว่าพระใหม่เป็นอย่างไรนะพระไม่ทันยุคเป็นอย่างไร
ครับ
พระเก่าเป็นอย่างไร
ครับ
นะฮะโดยเราใช้อ้างอิงโดยใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นี่แหละแยกวิเคราะห์แล้วก็มีเหตุผลแล้วก็มีสามารถอ้างอิงได้ในข้อมูลต่างๆมีอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับพออ่านเสร็จแล้วเนี่ย คนที่อ่านคนที่สะสมพระหรือเริ่มสะสมพระก็จะแยกพระออกได้ทันยุคหรือไม่ทันยุคเราควรจะเก็บหรือไม่เก็บ
ครับ ครับ ครับ
ครับบอกไว้หมดในนี้ ทางโลหะ
สำหรับคนเล่นหลวงพ่อโตหรือทำหลวงพ่อเงินปลอมนะครับ
ครับ
ยิ่งต้องไปดูซื้อต้องซื้อ
ยิ่งต้องซื้อเพื่อจะเอาไปทำ
คืออาจารย์ทำดาบสองคมออกมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ดาบสองคมหรอกครับคนที่คิดไม่ดีอยู่แล้วนะฮะ
เขายังไงเขาก็คิดไม่ดีอยู่แล้ว
ใช่เขาก็คิดไม่ดีอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เพียงแต่ว่านี่เราให้ความรู้สำหรับคนที่ดีๆนะฮะคนอยากศึกษา
ครับ
นะครับเอาไปต่อยอดได้นะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ผมบอกข้อมูล
ครับ
แทบทุกอย่างถ้านั้นคนที่ได้หนังสือเล่มนี้ก็จะไปต่อยอดเรื่องในเรื่องหลวงพ่อเงินขึ้นมาได้ครับ
รวมทั้งรูปหล่ออื่นๆในยุคนั้น
ครับรูปหล่ออื่นๆของเกจิอื่นก็ใช้ได้เลยครับ
ครับผม
เล่มเดียวนี้สามารถที่จะใช้กับรูปหล่อเกจิองค์อื่นได้ด้วยครับ
ครับท็อปครับระหว่างการศึกษาพระเครื่องด้วยระบบวิทยาศาสตร์เนี่ยโดยเฉพาะเนื้อโลหะเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหน
ครับ ผมว่ามัน ในความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือดูง่ายกว่าพระสมเด็จนะครับพี่เพราะเนื่องจากว่าพระสมเด็จเนี่ยท่านมี
ครับผม
ลักษณะของเวลามาโดนอากาศความชื้นเนี่ยการขึ้นเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่ค่อยจะเหมือนกันนะฮะต้องสังเกตเยอะแล้วเก็บข้อมูลเยอะแต่ถ้าเกิดเป็นโลหะเนี่ยเราค่อนข้างอนุมานได้ว่าการเกิดของปฏิกิริยาโลหะกับอากาศความชื้นเนี่ย
ครับ
เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยลักษณะการเกิดมันมีความชัดเจนครับพี่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาส่องกล้องไปหรือว่าเราตรวจสอบไปเนี่ยทีมงานตรวจของเราก็เป็นวิศวกรเหมือนกันนะครับก็คือเขาก็ตรวจดูเนี่ยเขาสามารถที่จะ วิเคราะห์ได้เลยว่ามันน่าจะ อยู่ในยุคนี้ยุคนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าความ ข้อมูลที่บันทึกไว้เนี่ย มันมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันครับ
อ๋อเราเอาเนื้อองค์พระเนี่ยไปเทียบกับวัสดุอื่นที่เขาบันทึกไว้
อ๋อเราบันทึกเองครับพี่ข้อมูลเราบันทึกไว้เองเราคือเราก็ตามหลักการกระบวนการวิทยาศาสตร์นะครับพี่ก็คือเราทดลองแล้วก็บันทึก
เราบันทึกเอง ครับ ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาสรุปผลมาวิเคราะห์
ครับ
ครับพี่ดังนั้นเนี่ย ก็เป็นไปได้ครับพี่ในการถ้าเราจะเอาไปเทียบกับวัสดุอื่นๆที่อยู่ในยุค
เดียวกัน
ครับพี่ก็อาจจะมองแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าก็ มีลักษณะที่ออกมาคล้ายๆกันครับ
อาจารย์อลามครับการเล่นพระสมเด็จแนววิทยาศาสตร์ในอนาคตจะได้รับความนิยมขนาดไหน
ได้รับความนิยมครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรเกินวิทยาศาสตร์แล้วนะในเรื่องของความรู้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
วิทยาศาสตร์ต้องเอาไปใช้วิเคราะห์ได้หมดนะฮะทุกอย่างนะครับยกเว้นบางอย่างที่มันไม่ได้ยิ่งทางไสยศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นบางอย่างถูกไหมฮะวิทยาศาสตร์แต่โดยทั่วไปแล้วมันใช้ได้หมดแล้วก็ปัจจุบันนี้คนที่จะมา
ครับ
ดูพระสมเด็จ ก็ควรที่จะใช้วิทยาศาสตร์เป็นตัวตัดสินนะครับดีกว่าเราใช้
ครับ
สายตา
ครับ
ที่มันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าย้อนไป 40-50 ปีเราก็ไม่ว่ากันนะฮะใช้แบบนั้นแต่ปัจจุบันนี้ต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเท่านั้นละฮะวิเคราะห์แยก
ครับผม ใช้แม่เหล็กเป็นหลักวิทยาศาสตร์ตรงไหนครับอาจารย์
อ๋อ
นี่นะเบื้องต้นหลักวิทยาศาสตร์เบื้องต้นเลย
หลักวิทยาศาสตร์บางเครื่องก็คือเด็กมัธยมเขาก็จะรู้ว่าแม่เหล็กเนี่ยสามารถที่จะดูดติดได้กับพวกสารที่เป็นสารแม่เหล็ก
ครับ
เช่นนิกเกิลโคบอลต์เหล็กนะฮะพวกนี้มันจะดูดติด ทีนี้ถ้าเกิดอะไรที่อยู่ในพระสมเด็จมันดูดติดมันก็ถือว่ามันมีสาร พวกนี้อยู่เป็นพวกแม่เหล็กที่สามารถให้ดูดติดได้แต่ทีนี้เราก็ต้องไปค้นว่าทำไมต้องมีในองค์พระนั้นอีกต้องหาข้อมูลอีกอย่างนี้ครับ
ครับ คือเป็นเบื้องต้น
เป็นเบื้องต้น
ทำไมยุคหนึ่งชาวบางคลานหรือชาวพิจิตรใช้แม่เหล็กดูดพระ
อ๋อ ก็เป็นวิธี
คือยุคหนึ่งนะครับยุคหนึ่งนะครับคนเล่นพระโบราณเนี่ยเป็นที่ร่ำลือเลยนะครับว่าเขาเอาแม่เหล็กเอาที่แม่เหล็กดูดติดเก่าอาจารย์มองวิเคราะห์ว่าอย่างไงครับ
ครับ อ๋อนั่นเขามีความเชื่อว่า ใส่เหล็กชนิดหนึ่งนะฮะที่อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์อย่างเงี้ยนะ
ครับ เหล็กน้ำพี
คิดว่าเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ทีนี้ในทางวิทยาศาสตร์เราไม่สามารถบอกได้ว่าเอามาจากบ่อไหนเพราะว่ามันเป็นเหล็กถูกไหมฮะน้ำพีก็คือเหล็กกล้าหนึ่งเหล็กกล้าคาร์บอน
ครับ ครับ ครับ
นะครับทีนี้พออยู่ในองค์พระเนี่ยมันก็จะเป็นเหล็ก Fe เพราะนั้นเวลาเราตรวจทางเคมีเนี่ยมันเป็น Fe แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันมาจากแหล่งใด ของเหล็กที่เอามาใส่
ครับผม
ครับ
ช่วงนี้ถ้าผมสนใจหนังสืออาจารย์หลามเล่มละเท่าไหร่ครับชูหน่อยครับอาจารย์
1,250 บาทนะครับแต่ช่วงนี้เราลดพิเศษสำหรับคนสั่งจองที่เป็นลูกค้าเราเลยนะฮะที่สั่งจองเนี่ยเราลดให้950
ครับผม
บาท
ครับผม
เหลือเล่มละ950 บาท
พร้อมส่งมีลายเซ็น
แล้วเรา พร้อมส่งมีลายเซ็น
ถ้าใครไม่ได้รับลายเซ็นนะครับถือหนังสือมาเดี๋ยวจะมาเซ็นให้ในงาน
ครับ ครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์รับที่สถาบันทุกวันนี้ตรวจสอบอะไรบ้างครับ
ตรวจสอบพระสมเด็จนะฮะเป็นหลักนะครับ
เป็นหลักนะครับ
เป็นหลักพระสมเด็จเสร็จแล้วเราก็จะมีพระกุเนื้อดินชินผงนะฮะ
ครับ
แล้วก็พระหลวงพ่อเงิน
ครับ
ครับพระ หลวงปู่ทวด แล้วก็เหรียญเก่าๆอย่างนี้ได้แต่ว่าพระใหม่ๆเราไม่ตรวจนะฮะหลังตั้งแต่ปี 2510 ขึ้นมาอะไรนี่เราจะไม่ตรวจเพราะว่ามันทันยุคของคนที่อยู่ปัจจุบันนี้ เราจะตรวจย้อนลงไป
อาจจะ คือหลังของ2550นี่เราไม่ตรวจ
ไม่ตรวจ
เพราะว่ามีคนทันยุคไม่อ๋อไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์มากนัก
มีคนทันยุค ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์คุณก็รู้มาที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้ว
ผมจะถามเป็นความรู้นะครับ
ครับ
ผมใช้โลหะปี 2500กับผมใช้โลหะปี2565ปีนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
ผมใช้ทองเหลืองเหมือนกัน
ครับ
บอกว่าเฮ้ยโรงหล่อเดียวกัน
ครับ
ว่าเฮ้ยช่วยปั๊มพระรุ่นนี้หน่อยหลวงอาสมมติว่าหลวง ปู่สุข
ครับ
ปั๊มปี2510กับ 2565บล็อกเดียวกัน
ครับ ครับ
เนื้อโลหะเหมือนกันไหม
ถ้าเนื้อโลหะ มันเป็นถ้าเป็นโลหะอุตสาหกรรม
ครับ
จะเหมือนกัน โลหะอุตสาหกรรมนะฮะ
ครับ
ในยุคนี้จะมันเป็นโลหะอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น 2,500 หรือ 2,560 ค่าเคมีมันจะอยู่เล้งเดียวกันว่าเราจะใช้ไอ้มาตรฐานตัวไหนนะฮะเป็นอุตสาหกรรม
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นก็คือค่าเคมีก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเก่ากับใหม่
เอ้ย อาจารย์เดี๋ยวก่อนไอ้ดูส่วนผสมของค่าโลหะเนี่ยมันทองพุททองเหลืองด้วยกันสัดส่วนมันต่างกันไหม
ถ้าเป็นของปัจจุบันนี้นะสัดส่วนไม่ต่างกัน
ในอดีตอ่ะ
ถ้าในอดีตต่างกัน
เพราะมันยังไม่มีค่ามาตรฐาน
คือ พูดง่ายๆถ้าเป็นทองเหลืองเนาะ
ครับ
ราคาปัจจุบันนี้ถ้าทองแดงมันแพงกว่าที่ผสมอยู่
ครับ ครับ
เราก็ใช้ทองแดงน้อยลง
อ่า
มันก็จะเป็นอุตสาหกรรม
อ่า
สังกะสีมากขึ้น
ครับ ก็มันก็จะมีสัดส่วนในการเทียบ
ใช่มีสัดส่วนในการเทียบในนี้เราบอกไว้ว่า
ในนี้ใครอยากรู้นะครับเรื่องวัสดุศาสตร์เรื่องอะไรนะครับ
ครับ
เขียนโดยผู้รู้ด้าน วัสดุศาสตร์โดยตรง ไอ้ท็อป เรียนวิศวกรรมศาสตร์อุตสาหกรรมด้านวัสดุอะไรอย่างเงี้ย มาทำงานแบบนี้เพื่อพวกถามไหมว่าเฮ้ย ใช้ได้ไงเนี่ย
อยากจะถามตอนออกกล้องพี่เนี่ยครับพี่
อ่า
<laughs> ตอนนั้นผมไม่ได้
<laughs> เออ เฮ้ยหมายว่า คือเดี๋ยวนี้ก็มีคนสงสัยว่าอันเนี้ยผมชอบตรงใจตรงที่ว่า
ครับ ครับ
คือถ้าเล่นเนื้อโลหะเนี่ยต้องถามพวกไอ้เรียนมาโดยตรงอย่างสองคนนี้เรียนมาโดยตรงต้องเจ๋งกว่า
ก็มันเป็นความรู้ครับ
กับ
อันนี้มันเป็นความรู้ทางด้าน วิทยาศาสตร์และ วิศวกรรมศาสตร์แท้ๆเลยเล่มนี้มันเป็นความรู้ที่บอกเป็นทางด้านโลหะ
ครับ อ่า
วัสดุศาสตร์
ครับ นี่นะครับสนใจหนังสือเล่มนี้ติดต่อได้ที่ 0925785155 นะครับ นี่ ก็ จะได้รับหนังสือจะเริ่มส่งวันไหนครับอาจารย์
ผมจะเริ่มส่งวันที่ 25 กุมภาพันธ์ครับ
ภายในเดือนนี้คุณได้รับหนังสือแน่นอนเพราะว่าวันครึ่งถึงแล้วเดี๋ยวนี้
แน่นอน ครับแน่นอนครับ
ครับผม
รีบจองมาเลยนะครับเพราะว่ามันมีไม่มากนะครับ
ครับผม
รีบจองนะครับ
รีบจองมาที่ www สมเด็จโต amulet org หรือ www สมเด็จโต amulet com มี Facebook ไหมทางช่อง
มีครับ
Facebook อะไร
สถาบันพระแท้สมเด็จโตประเทศไทย inbox เข้ามาเลยครับ
อินไอ้ไหนเปิดให้ดูหน่อยนี่เปิดให้ดูหน้าตาของเพจ Facebook สถาบันหน่อย นี่ดูนี่อาจารย์เดี๋ยวเขาดูหน้าตา Facebook สถาบันหน่อย นี่นะครับคุณจอง
อ๋อนี่ฮะเดี๋ยวเช็คเปิด
นี่เดี๋ยวกำลังเปิดให้ดู คุณจองมาทาง Facebook ของทางสถาบันโดยตรงเลยนะครับ นี่หน้าตาของ Facebook ทางสถาบัน
ได้นะ
นี่นะครับ หน้าตาเพจบุ๊กของทางสถาบันนะครับ คุณเข้าไปดูได้นี้เลยนะครับ สถาบันพันพระแท้สมเด็จโต นี่นะครับประเทศไทย
ประเทศไทย
คุณ search คำนี้นะครับ แล้วก็เจอคนหน้าตาดีๆในนี้ <laughs> นี่นะครับ ปีนี้จะมีงานประกวดพระไหมครับ
คือเราขอให้โควิด เงียบซาก่อนอาจเป็นโรคประจำถิ่นเราก็จะคิดตรวจครับ
ตอนนี้เราคิดคร่าวๆไว้ก่อนแต่ต้องให้โรคโควิดปลอดแน่นอนก่อน
คิด ก่อนแน่นอนก่อนครับ
จัดไปเจ๊งใช่ไหมครับ ถ้าจัดตอนนี้
จัดไปไม่ดีแน่ครับ
ครับ ไม่เป็นผลดีกับใครเลย
ไม่ดี ครับไม่เป็นผลดีกับใครครับ
ก็แค่นี้นะครับ แต่ที่นี่ยังตรวจพระอยู่
ตรวจทุกวันจันทร์พุธศุกร์ครับมาได้เลยครับ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น
ครับผม
ในทุกเรื่องแหละครับ
พระแท้นะครับ ต้องแท้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถึงได้พูดว่าเป็นสากลได้
ครับถูก
ถ้าแท้ตามหลักสากลเพราะปากนี้ไม่เป็นสากล
อันนั้นก็ไม่มีอะไร ยอมรับเนี่ยฮะ
ครับ
วิทยาศาสตร์ในทั่วโลกเขาได้เรียนกันมาหมดใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเป็นความรู้ด้านนี้มันก็ต้องเป็นสากลนะครับ
ครับผม
ทั่วโลกครับ
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ